ชีวิตประจำมื้อเฮาเด้อค่ะ ต้องให้อาหารพวกน้องๆ เพิ่นก่อน อันนี้เพิ่นย้านพ่อตัวใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบ่กล้าเข้ามาเนาะ น้องได้ 1 อาทิตย์แล้วนะคะ ทั้งหมดมี 33 ตัวนะคะ วันนี้อาหารเม็ดใหญ่เราหมดนะคะ <laughs> คนบ่ได้เตรียมความพร้อมเนาะค่ะ ก็เลยปล่อยให้หมด คือเฮาบ่ได้ไปตลาดเนาะค่ะเนาะ จะมีแต่อยู่ในตลาดเนาะค่ะ ในหมู่บ้านบ่มีเนาะ มันก็เลยขาดเนาะค่ะ ได้ 1 อาทิตย์แล้วนะคะ แข็งแรงนะคะ
อ้าว
แข็งแรง แข็งแรง ตอนเช้าน้องกำลังหิวเลยนะคะ หิวจัดเลยนะคะ หลังจากเมื่อคืน <laughs> ตอนกลางคืนเฮาบ่ได้เปิดไฟให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยหิวหนัก หิวหนักนะคะ ตอนเช้า สิแอ่วเด้อค่ะ คนตื่นสวยบ่ได้ ถ้าได้กินแล้วก็เงียบเด้อค่ะ
มันว่าได้กินผักบุ้งเลยมัน
ถ้าได้กินแล้วก็เงียบนะคะ